วันนี้นะคะลูกค้าสั่ง กันแดดโสมนางฟ้านะคะ30กระปุกนะคะ30กระปุกจะอยู่ที่ 3,900 นะคะตกกระปุก130 บาทนะลูกค้าเอาแต่กันแดดนะคะกันแดดก็ใช้ดีนะคะกันแดดโสมนะคะ กันแดดได้ SPF 50 นะคะ ใครที่อยากลองใช้กันแดดนะคะทักแชทสอบถามได้เลยนะคะขายปลีกกระปุกละ200 บาทนะคะ30กระปุกก็จะให้กล่อง ยกกล่องอย่างนี้ไปให้เลยนะคะ2กล่อง ช่วงนี้นะคะที่ร้านนะ ทำผมเงียบนะคะเป็นร้านเสริมสวยนะคะที่ร้านติ๊กนะ ก็ ยังมีรายได้เสริมนะคะจากการ ขายครีมขายออนไลน์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่อยาก มีรายได้เสริมเนาะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะกับติ๊กได้เลยนะทักแชทสอบถามได้เลยนะคะตัวนี้จะมีเลทส่งนะคะเริ่มที่5กระปุก750 บาทนะคะตัวนี้